ครับก็ขอสวัสดีนะครับนะสำหรับ FC อบตทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินแหม่ลงพื้นที่กันตั้งแต่เช้าเลยนะครับนะพอดีมีผู้ใหญ่ใจดีนะอยากจะร่วมบริจาคในส่วนของอุปกรณ์การแพทย์นะ ที่หมดความจำเป็นแล้วนะครับนะฮะแล้วก็ติดต่อมายังท่านนายกมาริสาดวงสงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนำเรียนสัมภาษณ์ท่านนายกแล้วก็ท่านนายกขออนุญาตในส่วนของการสอบถามนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเก็บภาพในรายละเอียดเลยนะครับ เชิญนะครับผม
ค่ะ นะคะ วันนี้นะคะ เมื่อตะกี้นี้เองนะคะ ซึ่งตัวดิฉันก็ ถูกประสานนะคะ จากท่านสอบตนะคะ เพราะว่าตัวดิฉันเองเมื่อเช้านี้ใส่เสื้อสีชมพูนะคะ ร้อนมาก
โอ้เลยครับผม
ก็เลยจะลงพื้นที่นะคะ เตรียมตัวกันลงพื้นที่กันก็เลยได้ไปเปลี่ยนชุดนะคะ
ครับ
พอดีลงพื้นที่บ้านนาเพียงมาดูปัญหานะคะ ที่ชาวบ้านร้องเข้าไปนะคะ เพื่อที่เราจะมาแก้ไขปัญหาให้นะคะ ก็เลยถูกประสานจากท่านสอบตนะคะ ว่าจะมีคุณยายนะคะ
ครับผม
คุณยายคนนี้เลยนะคะ
นี
คุณยายค่ะ
่นะฮะ
คุณยายคะคุณยายชื่ออะไรคะ
อรวรรณ
คุณยายอรวรรณนามสกุล
นนทศรี
คุณยายอรวรรณนนทศรีนะคะค่ะ
อร วรรณ นนทศรีวันนี้คือจะมาทำอะไรครับผม
คุณยายจะมาบริจาคนะคะ อุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ สิ่งนั้นก็คือถังออกซิเจนนะคะนี่ไงนะคะ
ถังออกซิเจนนะครับนี่นะครับ
แล้วก็ walker นะคะ ค่ะ
เป็นถังออกซิเจนนะครับ แล้วก็ walker
ใช่ค่ะ
นะครับนะจะมาบริจาคให้กับทางอบต.ชัยบุรี
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวยังไงให้ท่านยกลองถามนะครับ ในส่วนของแรงบันดาลใจในส่วนตรงนี้บ้างครับ
ค่ะ คุณยายคะคุณยาย
ค่ะ
ทำไมต้องได้มีถังแล้วก็ต้องมี walker คะ
เพราะว่าแฟนเขาป่วยเป็นโรคหัวใจ
อ๋อนะคะ คุณตาป่วยเป็นโรคหัวใจนะคะ คุณตาได้เสียชีวิตแล้วใช่ไหมคะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณยายก็เลยไม่อยากเก็บของพวกนี้ไว้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยได้นำมาบริจาคให้กับทางอบตของเรานะคะ
ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้เอาไปให้คนที่เจ็บป่วยนะคะ ได้ใช้งานต่อไปเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
ค่ะนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าถังออกซิเจนเดี๋ยวเอาถังออกซิเจนเข้ามาด้านหน้านิดนึงนะครับท่าน
ค่ะ ถังเนี่ยยัง มีออกซิเจนอยู่นะคะเต็มอยู่นะคะคุณยายว่าใช้ได้นิดเดียวนะคะ
อ๋อยังใช้ได้อยู่เหรอครับนี่ ครับเมื่อวันก่อนก็
ค่ะ
ไม่ได้ใช้ถูกเลยนะ
เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อไม่ได้ใช้เลยตั้งแต่ไปเติมมานะคะ
อ๋อ ครับ
เพราะ
ค่ะ
พอดีเมื่อวันก่อนก็มีคนอยากจะขอใช้เหมือน
ว่าเขาซื้อมาอย่างนี้
อืม
กันนะครับ แต่ว่าทางแอดมินบอกว่าเราไม่มีนะครับนี่
ใช่ ค่ะ
โอเคนะครับ
ก็พอดีเลยนะคะเนี่ย ตรงตามกับที่ทางอบตเราต้องการเลยนะคะ อุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ ถ้าท่านใดมีก็นำบริจาคนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณยายเป็นอย่างมากเลยนะคะที่ได้
ครับผม
เล็งเห็นความสำคัญนะคะ ในของอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เพื่อจะส่งต่อให้กับผู้ป่วยรายต่อไปนะคะค่ะ
ครับ นะฮะแล้วก็ทางเราเองนะครับก็คงจะได้ใช้ประโยชน์นะครับโดยเฉพาะท่านที่ต้องการนะครับในเคสสงเคราะห์นะครับนะท่านเองก็จะได้รับบุญ
ค่ะ ใช่ค่ะ สามารถ มายืมได้
นะครับได้รับบุญณวันที่ท่านให้
ค่ะ
นะครับต่อหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ต่อที่2เดี๋ยวเราจะเป็นสะพานบุญในการบริจาคส่งต่อนะครับ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตนะครับนะฮะ รับฟังความคิดเห็นของท่านสักหน่อยหนึ่งนะครับเผื่อ พี่น้องที่มีอุปกรณ์แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น walker นะครับนะไม้สามขาอุปกรณ์เตียง
ถังออกซิเจน
รถเข็นหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเห็นคลิปของท่านแล้วอยากจะบริจาคนะครับขอเรียนเชิญครับผม
ถ้าใครมีของพวกนี้ ทางการแพทย์ให้ช่วยชาวบ้านด้วยกันก็เอามาบริจาคได้นะคะ
บริจาคได้เนาะ
ที่อบต
เรายินดีนะ
ที่อบ
ค่ะ
ต.
ที่อบต.
ชัยบุรี
ชัยบุรีหรือจะติดต่อผ่านท่านนายกหมายเลขอะไรครับผม
082-804-3542ค่ะ
ครับผมแล้วในส่วนของท่านสบตแล้วครับเห็นนั่งยิ้มอยู่แบบนี้นะครับนะฮะ ได้รับการประสานมาด้วยหรือเปล่าครับเชิญครับผม
ค่ะ มีการประสานมาก็โทรหาท่านนายกเลยค่ะ
อ๋อการทำงาน
ค่ะ
ที่กำลังจะลงพื้นที่นี่ก็ติดต่อกันเบื้องต้นก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะก็รับเลยค่ะ บอกว่าได้รับเลยค่ะ ท่านนายกเลยค่ะ
ครับครับก็เป็นว่านี่ก็คือการทำงานประสานงานกันระหว่างท่านสมาชิกสภาท้องถิ่นแล้วก็ท่านนายกผู้บริหารนะครับ เอาละครับในส่วนท้ายคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเชิญท่านวิชิตนะครับนะฮะเข้าเฟรมร่วมกันนะครับนะฮะแล้วก็ ขอถือโอกาสนี้นะครับนะขอบคุณคุณอะไรครับผมไม่ทราบคุณ
อรวรรณนนทศรี
อรวรรณนนทศรีนะครับนะฮะเราเองก็ถือว่าเป็นสักขีพยานในการรับมอบนะครับ ถังออกซิเจนแล้วก็ walker นะครับนะฮะเพื่อที่จะมอบให้กับเคสนะครับนะฮะสงเคราะห์นะครับนะสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสบต.รจนาขอบคุณท่านรองดาวใจนะครับนะขอบคุณท่านนายกมริสาขอบคุณคุณอรวรรณขอบคุณท่านรองวิชิตวงศ์ล่ามนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นนะฮะสะพานบุญแล้วก็ จะได้เปิดนะครับนะการมองเห็นให้นะพี่น้องที่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเตียง walker ไม้สามขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่หมดความจำเป็นแล้วนะครับส่งต่อมาให้กับเรานะครับเรายินดีที่จะส่งต่อเป็นสะพานบุญให้กับท่านต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คุณยายอยู่ดีมีแฮงด้วยค่ะเด้อ